แอคหน่อยแอคหน่อย
โอเคนุ่ง
เข้าเลยเข้าเลยแล้วก็แอคหน่อยทำชัดๆหน่อย
งั้นไม่เคยนั่งเนทก็ลงไอจีอินสตาแกรม Socialcam ในนั้นแล้วกันนะ
เออเนี่ยเนี่ยแบบว่าอัดโซเชียลวุ้ยขึ้นครั้งแรก
อ่ะ Socialcam ในนั้นอ่ะ Socialcam ในนั้น
บายบาย
เขินมากขอ Socialcam ด้วยนะ
มือคุณหนูเลยอ่ะ
เออ
ไฟเขียวด้วย
คุณหนูเน่
เนทมีจอให้ดูด้วยนะน่ะจอทีวีอ่ะ
เกาหลีอ่ะเน่เน่แบบเกาหลีอ่ะ
อ่ะลงไปทำเลยนะ
อ๋อเปิดไม่ได้
คนขอนแก่นเปล่าคนขับอ่ะ
ไปได้ยัง ไปเลย
ไปเลย
บ๊ายบาย
ขอมาทุน